ทีนี้ในอันดับต่อไป เมื่อจิตเราสงบปุ๊บลงไปนิ่งสว่างขึ้นมาแล้ว ในตอนนี้ถ้าหากว่าจิตของเราไปนิ่งสว่างอยู่เฉยๆเราจะทำอย่างไร ท่านอาจารย์เสาท่านสอนให้กำหนดรู้อยู่ตรงที่จิตสว่างกำหนดรู้เฉยอยู่ จนกว่าจิตจะสงบละเอียดลงไป เป็นลำดับลำดับลงไป ถ้าหากว่าในตอนนี้ จิตของเราเกิดมารู้ลมหายใจขึ้นมาภายใน ท่านอาจารย์เสาสอนให้กำหนดรู้ลมหายใจ เราจะดูลมหายใจออกเข้าออกเข้าออกเข้าอยู่อย่างนั้นเพียงแต่ดูอยู่เฉยๆอย่าไปทักไปท้วงหรือไปเอะใจใดๆทั้งนั้น แล้วก็ไม่ไปนึกว่าลมหายใจละเอียดลมหายใจหยาบเพียงแต่กำหนดรู้ที่ลมหายใจเท่านั้น ถ้าหากเราไปกำหนดหมายว่าลมหายใจละเอียดลมหายใจหยาบให้เกิดความรู้สึกขึ้นในขณะนั้นจิตของเราจะเปลี่ยนสภาพสมาธิจะถอน ดังนั้นจึงให้กำหนดดูลมหายใจอยู่เฉยๆในตอนนี้ถ้าหากว่าจิตของเราสงบสว่างลงไปแล้วจิตดวงใดวิ่งเข้ามาดูลมหายใจก็จะรู้อยู่ที่ลมหายใจเท่านั้น เมื่อจิตรู้อยู่ที่ลมหายใจออกเข้าออกเข้าออกเข้าอยู่อย่างนั้นเราก็ดูอยู่อย่างนั้นแหละ เอาลมหายใจเป็นเครื่องรู้ของจิตเอาลมหายใจเป็นเครื่องระลึกของสติ แล้วในที่สุดจิตของเราจะสงบละเอียดยิ่งลงไป เมื่อจิตสงบละเอียดยิ่งลงไปลมหายใจที่มองเห็นอยู่ก็ละเอียดยิ่งลงไปเป็นลำดับลำดับ จนกระทั่งลมหายใจก็หายขาดไป แล้วความรู้สึกว่ามีกายก็หายไป ในตอนนี้จิตจะไปสงบนิ่งสว่างอยู่เฉยๆเพียงแต่สงบนิ่งสว่างอยู่เท่านั้น ในตอนนี้จิตจะไม่มีความรู้ความคิดอะไรเกิดขึ้น ความรู้ว่ามีกายก็ไม่มีความรู้ว่ามีลมหายใจก็ไม่มี ในตอนนี้จิตมีแต่จิตดวงเดียวล้วนๆนิ่งสงบสว่างอยู่เท่านั้น อันนี้จิตสงบละเอียดลงไปถึงขั้นอัปปนาสมาธิ แต่อัปปนาสมาธิในตอนนี้ยังใช้การอะไรไม่ได้ แต่เราจำเป็นที่จะต้องทำให้มันถึงอัปปนาสมาธิขั้นนี้ ทำบ่อยๆจิตสงบไปถึงขั้นนี้บ่อยๆเข้า จะเป็นเหตุให้เรารู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของเราว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อก่อนนี้เราเห็นแต่จิตของเราว้าวุ่นอยู่กับอารมณ์ต่างๆ เมื่อบริกรรมภาวนาทำจิตให้สงบนิ่งลงเป็นอัปปนาสมาธิ จิตปราศจากอารมณ์ไม่มีความรู้สึกนึกคิดใดๆทั้งนั้นมีแต่ความสงบนิ่งสว่างอยู่ เราก็รู้สภาพความจริงของจิตดั้งเดิมมันเป็นอย่างนี้ ในจุดนี้ท่านเรียกว่าปภัสสรมิทัง ภิกขเวจิตตัง เดิมจิตของเราเป็นธรรมชาติประภัสสร เป็นจิตที่ สงบสว่างสะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์เพียงพอเพราะเชื้อกิเลสมันหดเข้าไปอยู่ในเบ้าของจิต อยู่ในส่วนลึกของจิตมันยังไม่แสดงออกมา จิตในตอนนี้สติสัมปชัญญะยังไม่สมบูรณ์ เพียงแต่พอสงบแล้วก็ทรงตัวอยู่ในความสงบชั่วขณะหนึ่งเท่านั้น ท่านเรียกจิตตอนนี้ว่าปฐมจิตปฐมสมาธิปฐมวิญญาณมโนธาตุ มีลักษณะเหมือนลูกไก่ที่อยู่ในฟองไข่ เรียกว่าอยู่เฉยๆนิ่งๆอยู่เฉยๆทำอะไรยังไม่ได้ในตอนนี้ แต่ก็เป็นเหตุให้เรารู้สภาพความเป็นจริงของจิตดั้งเดิมของเรา อันนี้คือผลซึ่งเกิดขึ้นจากการบริกรรมภาวนาในขั้นต้น <coughs> ทีนี้เมื่อเราทำจิตให้สงบนิ่งเป็นสมาธิอย่างนี้ บ่อยๆเข้า มันก็ทำให้เรามีความชำนิชำนาญ ในตอนต้นจิตของเราบริกรรมภาวนาแล้วมันอาจจะสงบวูบลงไปถึงจุดนิ่ง เรากำหนดรู้แต่เบื้องต้นแต่ในท่ามกลางเราไม่รู้ แล้วก็ไปรู้เอาเบื้องปลายคือจุดที่จิตสงบนิ่งสว่างเท่านั้น อันนี้เป็นสมาธิคล้ายๆกับว่าทำไปแล้วมันฟลุก มันยังไม่ประกอบด้วยองค์ แต่อาศัยการกระทำอย่างนี้บ่อยๆเข้า เมื่อเรามีความชำนิชำนาญ เราจะสามารถเข้าสมาธิกำหนดรู้ตามระยะขององค์ฌาน คือเริ่มต้นแต่วิตกหมายถึงการนึกถึงอารมณ์เป็นผู้ของใจ วิจารจิตกับอารมณ์เคล้ากลึงเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเกิดสงบสว่างขึ้น ในอันดับต่อไปก็เกิดมีปีติมีความสุข เมื่อจิตมีปีติมีความสุขจิตก็มีความสงบ ในเมื่อสงบลงไปก็นิ่งเป็นเอกัคคตา อันนี้เป็นลักษณะของจิตเดินอยู่ในระดับฌานขั้นที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าปฐมฌาน สมาธิที่ประกอบด้วยองค์ฌานจึงจะเป็นสมาธิที่ใช้การได้ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็นจิตที่ควรน้อมไปสู่อารมณ์เพื่อพิจารณาพระไตรลักษณ์ได้ เราต้องพยายามฝึกหัดจิตของเราให้เป็นอย่างนี้โดยความเยือกเย็นหรือโดยความเย็นใจ ทำใจเย็นๆอย่าไปทำใจร้อนการปฏิบัติธรรมนี่ต้องใจเย็นๆถ้าใครทำใจร้อนแล้วมันจะไม่ประสบผล ทีนี้อีกอย่างหนึ่ง เรื่องเกี่ยวกับการบริกรรมภาวนาเนี่ย อันนี้ตามที่ว่ามานี้เป็นจิตที่เดินเข้าไปสู่สมาธิโดยทางที่ถูกต้อง แต่ถ้าหากว่าเมื่อเราบริกรรมภาวนาทำจิตให้สงบนิ่งลงไปเกิดความสว่างขึ้นมาแล้วในตอนนี้ เมื่อจิตส่งกระแสออกไปข้างนอกจะเกิดภาพนิมิตต่างๆขึ้นมา ถ้าภาพนิมิตนั้นเกิดขึ้นมาผู้ภาวนาเกิดเอะใจขึ้นมาหรือเกิดตกใจขึ้นมา ถ้าเกิดความแปลกใจแรงขึ้นมาสมาธิจะถอนภาพนิมิตนั้นจะหายไป แต่ถ้าหากว่าภาพนิมิตเกิดขึ้นในขณะนั้น ถ้าอยากจะดูนิมิตอยู่นานๆให้กำหนดรู้ลงที่จิตรู้อยู่ที่จิตซึ่งเป็นจิตเป็นจุดที่สงบเท่านั้น แล้วก็พยายามทำความรู้สึกว่า นิมิตที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากความที่จิตสงบเป็นสมาธิ ถ้าหากเราละจากฐานที่ตั้งของจิตคือความสงบไปยึดอยู่กับนิมิตที่เรามองเห็นนั้น มันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองอย่าง หนึ่งเมื่อเห็นนิมิตเกิดเอะใจสมาธิจะถอน สองเมื่อจิตเห็นนิมิตแล้วไปติดในนิมิต จิตส่งกระแสออกไปข้างนอกไปติดนิมิตแล้วก็จะตามนิมิตนั้นๆไป ถ้าเห็นนิมิตเป็นคนก็จะเดินตามคนไปเห็นนิมิตเป็นเทวดาก็จะตามเทวดาไป ถ้านึกอยากจะดูนรกดูสวรรค์ก็ตามเทวดาหรือตามสัตว์นรกไปก็เห็นนรกเห็นสวรรค์ อันนี้เป็นเรื่องของจิตที่ส่งกระแสออกไปข้างนอกแล้วก็ไปรู้เรื่องของภายนอก การรู้เรื่องของภายนอกนี้ถ้าหากว่าผู้มีสติปัญญาบ้างพอสมควร ก็กำหนดรู้พิจารณาสิ่งที่เห็นภายนอกนั้นยึดเอาเป็นอารมณ์กรรมฐานเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติก็เป็นการใช้ได้เหมือนกัน แต่ปัญหาสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าเห็นนิมิตภายนอกแล้วผู้ปฏิบัติมักจะเกิดความหลงขึ้นมา หลงว่านิมิตนั้นมันเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา เห็นคนก็ว่าคนเดินมาจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นภูตผีปีศาจเนี่ย เราจะเข้าใจว่า ภูตผีปีศาจเป็นวิญญาณชนิดหนึ่งมาขอส่วนบุญ ทีนี้เราก็จะหลงไปแผ่ส่วนบุญให้เขาอยู่อย่างนั้น เมื่อนึกจะแผ่ส่วนบุญขึ้นมาทีไรสมาธิมันก็ถอนภาพนิมิตทั้งหลายก็หายไป ในเรื่องของเรื่องมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นนักภาวนาทั้งหลาย <coughs> พึงสังวรระวังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างการภาวนานี้ให้ดี เราจะสังวรระวังอย่างไร ให้พยายามกำหนดรู้ลงที่จิตในจุดที่ว่ามันเป็นสมาธิหรือความสงบเท่านั้น เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นอย่าไปสนใจสนใจประคองจิตเอาไว้ในลักษณะแห่งความสงบเป็นสมาธิ ในเมื่อเราสามารถประคองจิตให้สงบในลักษณะที่เป็นสมาธิอยู่ได้ตลอดกาลภาพนิมิตต่างๆที่มองเห็นนั้นก็จะปรากฏให้เราได้ดูอยู่นานๆแล้วบางทีอาจจะเป็นอุบายให้เรารู้ธรรมเห็นธรรมขึ้นมาก็ได้ อันนี้ขอเตือนบรรดาท่านทั้งหลายพึงทำความเข้าใจเอาไว้ <coughs> ทีนี้สำหรับการบริกรรมภาวนานั้น บางครั้งก็ได้เคยกล่าวแล้วว่า บริกรรมภาวนาทุกอย่างที่เรานึกอยู่ในคำคำเดียวนั้น สามารถทำจิตให้สงบนิ่งลงไปเพียงแค่อุปจารสมาธิ จะขอยกอนุสติ10ขึ้นมากล่าว อนุสติ10ข้อตั้งแต่พุทธานุสติ จนไปถึงข้อที่8ใครจะบริกรรมภาวนาอย่างไร จิตสงบลงไปได้เพียงแค่อุปจารสมาธิเท่านั้น ไม่ถึงอัปปนาสมาธิ แต่อนุสติ2ข้อข้างปลายคือข้อ8กับข้อ9กับข้อ10กายคตาสติกับอนาปานุสติ อันนี้เป็นอุบายทำจิตให้สงบเข้าไปถึงอัปปนาสมาธิหรือขั้นสมถะ เพราะฉะนั้นก็อาศัยเหตุผลดังที่กล่าวมานี้ ท่านอาจารย์เสาท่านจึงกล่าวว่าเมื่อบริกรรมภาวนาทำจิตให้เป็นสมาธิได้ดีพอสมควรแล้ว พึงน้อมจิตไปพิจารณาอสุภกรรมฐาน อันนี้ถึงอันดับที่สองซึ่งเป็นโอวาทของท่านอาจารย์เสา การพิจารณาอสุภกรรมฐานนั้นก็ยึดเอากายคตาสติกรรมฐานนั่นแหละเป็นอารมณ์ โดยท่านให้ยึดหลัก การพิจารณากรรมฐานห้าเป็นเบื้องต้น เช่นอย่าง พระสงฆ์ท่าน พระเณรท่านบวช อุปัชฌายะท่านจะสอนให้สอนกรรมฐานห้าให้ เรียกว่า กจะปัญจกกรรมฐาน ท่านสอนให้ว่าเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสา แล้วท่านจะย้ำให้พิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนัง เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกไม่สวยไม่งาม เพราะเหตุว่าสิ่งเหล่านี้ ผู้เป็นเจ้าของจะต้องคอยบริหารรักษาทำความสะอาดอยู่เสมอ ถ้าปล่อยไว้ก็สกปรกโสโครกเหม็นสาบเหม็นสางไม่น่าดู อันนี้ท่านจะสอนอย่างนี้ ทีนี้ทำไมนักบวชท่านจึงมุ่งสอนให้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังให้เห็นเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ที่ท่านสอนให้พิจารณาอย่างนั้น ก็เพื่อเป็นโอบายเปิดประตูใจ ให้รู้ความเป็นจริงของ ผมขนเล็บฟันหนังหรือความเป็นจริงของร่างกายมนุษย์ และที่ให้พิจารณาผมขนเล็บก่อนอื่นก็เพราะเหตุว่า ผมก็ดีขนก็ดีเล็บก็ดีฟันก็ดีหนังก็ดี เป็นเครื่องหมายแห่งความสวยความงามและความไม่สวยไม่งาม คนที่มีผมงามเขาก็เรียกว่าคนงามคนมีขนงามเขาเรียกว่าคนงามคนมีเล็บงามเขาเรียกว่าคนงาม คนมีฟันงามเขาก็เรียกว่าคนงามคนมีผิวหนังเกลี้ยงเกลาสะอาดเขาก็เรียกว่าคนงาม เพราะความงามอันนี้แหละมันเป็นเครื่องปิดหูปิดตาไม่ให้มองเห็นสภาพความเป็นจริง ซึ่งซ่อนอยู่ภายใน ดังนั้นท่านจึงสอนให้พิจารณาสิ่งทั้งห้านี้ก่อน โดยพิจารณาน้อมไปในแง่ที่เป็นอสุภกรรมฐานคือเป็นของไม่งามน่าเกลียดโสโครก แม้ยังมีชีวิตอยู่ก็ยังเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครก ถ้าเผื่อว่าร่างกายนี้มันแตกดับทำลายคือตายลงไปแล้วความเน่ามันก็จะเกิดขึ้นความปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกมันก็ยิ่งจะปรากฏชัด ท่านให้พิจารณากลับไปกลับมาอยู่อย่างนั้นจนกระทั่งจิตสงบลงไปเป็นสมาธิ เกิดนิมิตมองเห็นสิ่งทั้งห้านี้ว่าเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดโสโครกจริงๆเพื่อจะได้เป็นโอบายถ่ายถอนราคะความกำหนัดยินดีไม่ให้เกิดขึ้นกลุ่มลุมจิตใจ ผู้บวชในพระธรรมวินัยจะได้โอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อความรู้แจ้งเห็นจริงและจะได้อยู่เย็นเป็นสุขในพระธรรมวินัยสืบไป อันนี้เป็นอุบายการพิจารณาตามแนวทางที่ท่านอาจารย์เสาได้แนะนำไว้ ทีนี้ในขั้นต่อไปถ้าหากสมมติว่าผู้ภาวนาพิจารณาอสุภกรรมฐานให้รู้แจ้งเห็นจริงว่าผมขนเล็บเป็นต้น เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดเน่าเปื่อยผุพัง ได้อสุภกรรมฐานชำนิชำนาญแล้ว ในขั้นต่อไปเพื่อจะฝึกจิตให้ก้าวขึ้นสู่ภูมิแห่งวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจึงแนะนำให้พิจารณากายทั้งหมดนี้ แยกออกเป็นสี่ส่วน คือเป็นส่วนดินน้ำลมไฟ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเป็นต้นซึ่งมีลักษณะแข็งและแข็งเป็นธาตุดิน ทำไมผมจึงเป็นธาตุดิน ก็เพราะว่าเมื่อผมสลายตัวลงไปแล้วจะต้องกลายเป็นดิน ท่านให้พิจารณาให้มองเห็นว่าผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้นเป็นดินจนกระทั่งปรากฏเป็นนิมิตขึ้นมาในความรู้จริงๆในขั้นต่อไปก็พิจารณาดูน้ำได้แก่ธาตุน้ำ เลือดหนอง เหงื่อ น้ำลายน้ำมูก น้ำมูดอะไรต่างๆซึ่งเป็นมีสิ่งที่มีลักษณะเหลวๆซึมซาบอยู่ภายในกายอันนี้ ท่านเรียกว่าธาตุน้ำก็พิจารณาให้มันเห็นว่าเป็นน้ำจริงๆความอบอุ่นหรือความร้อนที่มีอยู่ในกายนี้เป็นธาตุไฟ ทีนี้